สวัสดีครับทุกคนพบกับ Maximum ทรี ดี ค่ะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire แล้ววันนี้ก็มาหนึ่งหนึ่งกับเบอร์เพชรนะทุกคนก็ดูผมอะแรงแดงแล้ว ตอนนี้บักเพชรมันก็ออกไปแล้วนะครับวันนี้ผมก็มาหนึ่งนะครับวันนี้ผมผมก็ได้ ชนะเพชรแล้วครับแต่ก่อนตะกี้อะ
เลขมันก็ไม่ค่อยนะ
ผมบอกแล้วผมคือราชา AWM
ฮะ เป็นไวแท้
ตักมาสามที่จาน นั่งกินสองคน เอาเมื่อยมันว่า
เอ้า
เพื่อน
เอ้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลย กี่แปล
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
อืม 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 วันนี้ผมจะตกสักสี่ศูนย์แล้วกันนะครับ โอ้ my god มันเล่นโป โป โห เล่นขี้โกงเล่นขี้โกงเล่นขี้โกงไม่ดีเลย หา ดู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 ความโกง เนี่ยอ่าได้เล่นโกงใช่ไหมได้ เล่นโกง
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
เล่นโกงใช่ไหม เล่นโกงใช่ไหมบักเพชรเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
นี่บอก ยำบอก
ที่ส้มก่อนที่ส้มก่อนที่ส้มก่อน
แต่เราที่กินแซ่บเลยเนาะ
อืม บริเวณเงื่อนไหน ตักจานเดี๋ยวเราลงไปที่เก้า
อะไรวะเนี่ยบักเพชรมันเล่นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
จังหวะ ต่างคนหนึ่ง
ทุกคนดูความขี้โกง ของเขาเป็นปืนกลของผมเป็นปืนสไน sniper แบบนับกระสุน เนี่ยดูความขี้โกง ดูดูดู เนี่ยเห็นไหมความขี้โกง เอาเพชรถ้ามึงเล่นขี้โกงอีกนะกูลบเพื่อนมึงแน่
อ๋อ
เออ มาครั้งนี้ผมจะลบเพื่อนเพชรนะ
โอ้ยมามาหมดแล้ว
ไปดูที่ไปดูที่ไปดูที่ดูแม่ทำอะไร
ตอนนี้ค่ะผมแพ้หรือว่าชนะผมก็ต้องลบเพื่อนอยู่ดี เพราะว่ามันเกรียนมาหลายรอบแล้ว อืม อย่างน้อยผมก็เล่น AWM หัวแตกเห็นไหมเล่นขี้โกงเอง เดี๋ยวไปคุยกับมันก่อน เพชร
นะ
มึงเล่นขี้โกงอ่ะ นี่
มึงก็โกงมึงขึ้นข้างบน
กูเห็นมึงโกงกูก็เลยโกงกลับขนาดตอนสุดท้ายกูเล่น AWM มึงก็ยังแพ้เลย กูสาเล่น AWM ตอนสุดท้ายน่ะ
หายกูออกแล้วนะ
ตอนสุดท้ายกูเล่นกูตบแม่งเลย คราวเนี้ยกูจะไปประจาน
ไม่ทำไมเล่นโกงมึงเล่นโกงไง
กูไม่ได้เล่นโกงกูเล่น AWM ตอนแรก
ข้างบน
ตอนแรกกูเล่น AWM และตอนต่อ
มึงขึ้นข้างบน
และตอนต่อมาตอนที่กูได้คะแนนสองศูนย์อ่ะค่ะรอบตอนที่กูได้คะแนนสองศูนย์อ่ะต่อมาเนี่ยกูเห็นมึงเล่นสกาอัพสาม แล้วทีเนี้ยกูก็เลยคราวนี้ทีเนี้ยกูก็เล่นปืนเลยนะกูเล่นปืน ลากหัวไอ้แบบ sniper นับกระสุนแล้วกูก็เล่นสองควงด้วย ก็คือเห็นมึงโกงกูก็เลยโกงมา แล้วตอน
มึงโกงกูก่อน
กูไม่ได้โกงนะกูเล่น AWM
มึงหมายถึงมึงขึ้นข้างบนน่ะ
ข้างบน เอาหมายถึงว่ายิง ทำอะไรก็ได้แต่ว่าแบบห้ามให้วงบีบแล้วก็แบบให้ใช้ AWM ในการฆ่าแล้วก็ห้ามโดนวงบีบ
ห้ามขึ้นข้างบน
แต่กูยังไม่ได้บอกเลยนะ
ห้ามขึ้นที่สูง
อืมกูรู้ มัน ตอนเนี้ยกูยังมีบัตรสร้างห้องอยู่เลย
เอาดิ
ฮะอะไรนะเอาอะไร
ไม่มีอะไร
ตอนนี้กีก็อยู่กับกูด้วย
กูจะไปชาร์จแบต
ตอนนี้กีก็อยู่กับกูด้วย
ฮะ
ตอนนี้กีก็อยู่กับกู เพชรโกงเพชรโกง
อืม เป็นไร
กูประจานตอนนี้กูถ่ายคลิปลง YouTube อยู่เนี่ย
เป็นอะไร
ถามหน่อยเพชรกูไปโกงมึงตอนไหน
โอ้ไม่มีอะไรหรอก
อ่ะช่างเหอะเดี๋ยวกูจะไปลง YouTube แล้วบาย
มึงขึ้นข้างบนไง
กูขึ้นข้างบนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ากูเล่นทรงควงปืนพกปืนอะไรพวกนี้เนี่ยนะกูก็เล่น AWM
ไม่ในหนึ่งห้ามห้ามขึ้นข้างบนแล้วมึงไม่เคยหนึ่งหนึ่งกูเคยบอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะแต่กูยังไม่ได้กินมึงบอกเลยนะ
ไม่กูเคยบอกมึงแล้วตอนมึงหนึ่งหนึ่งกับกูตอนนั้น
แป๊บนึงนะ
ไม่ถึงเวลา
มันบอกว่าอะไร มันบอกว่าเราโกง
อันที่พี่เล่นให้นะ
ไม่ใช่
รู้สึกมีความผิด
มันโกงเพราะว่าเราอะ ใครโกงกันแน่ เราไม่ได้โกง มา อย่างน้อยกูก็เป็นราชา AWM แบบเต็มตัว
กูเคยไปนอนเฉย
เดี๋ยวกูจะไปลงคลิปแล้วบาย
เอาใส่ตู้เย็นไว้ให้บู บูเก็บไว้กินตอนที่